โอเคครับจะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาดูอีกครั้งของ มาสค์ไรเดอร์ saber นะครับ ก็เป็นตอนที่ 3 นะครับ ซึ่งครั้งนี้ครับก็มีคาเมนไรเดอร์คนที่ 3 มาอีกแล้วก็จะเป็น มาสค์ไรเดอร์ buster นะครับผม ก็เป็นอัศวินดาบเล่นยักษ์นะครับผม ก็กำลังโจมตีใส่บิกิโดนะครับ แล้วก็จะใช้คาบไม้ตายนะครับ เป็นดาบเล่นยักษ์ใส่ปุ๊บเลย โอเค ถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม
かつて四聖獣の一角を担う強靭な鎧の神獣がいた。
เติมบ้าง เฮ้ยโย โอ้ยครับ เดี๋ยวค่อยดูอันนี้ก่อนเพราะว่านี่คือการใช้คาบไม้ตายนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปนะครับผม